สวัส
สวัสดี
ดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสามแส
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สามแสบ
บ
อ้าววันนี้เราอยู่ที่
วันนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลอยุธยา
ที่เซ็นทรัลอยุธยา
เย้วันนี้เราจะมาพามาทานข้าวแล้วก็เดินเล่นโอเคไหม
ไปเล่น ได้
โอเคไป
และนี่คือตึกของเซ็นทรัล
เราไปลุยกันค่ะ
ใหญ่มาก
โอเค วันนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห วันนี้คุณป่าอยู่ที่ไหนคะ
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลจะไปทำอะไรกัน
กว้างมาก
มาเราไปลุยกันคร
ตรงันี้กว้างมากเลยไม่
บ อ่านี้มาถึงหน้าหน้าเซ็นทรัลมีจัดนิทรรศการอยู่ใช่ไหม
ใช่รู้อ่ะ
มีอันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรคะ
อันนี้มากต้นต้นคริสต์นะครับในนี้มีของขวัญไหม
ต้นคริสต์มาส ไม่มีหรอกลูกเขาตั้งโชว์ไว้
มันเจออะไร
โอ้วันนี้มันเกิดอะไรวันนี้วันคริสต์มาสลูกเขาจัดไว้ที่นิทรรศการคริสต์มาส
โอ้นี่ใหญ่อะพี่
อ่าไปเราไปเข้าไปข้างในกันลูกไป
ใหญ่เยอะ
รอมันฉวยไหมอ่ะ อ๋อมันสีอะไรอะคะอันนี้มันสีอะไร
ยับเยิน
สีทอง <laughs> ไป
นี่หนูชอบสีทอง
ไป ไปปันปันไปลูกไป โอเคค่ะไปเข้าไปข้างในกันลูก
ที่บ้านมันใหญ่
โอ้คริสต์มาสอันใหญ่เลยเหรอไปดูคริสต์มาสกันใหญ่กันค่ะไปเดินไปดูเร็ว ว้าว โอ้
ก็เต็มเหมือนต้นปลอมอ่ะ มันเจอไฟดิสโก้ เออเออ
มีเด็กงอแงเอารถค่ะ โอ้
แม่ครับไฟอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
ไฟอะไรลูก
ลูกนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
อ่ามีเด็กสงสัยว่ามันคือลูกอะไร อ๋อไฟดิสโก้เหรอ
ลูกดิสโก้
เออลูกบอลดิสโก้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ตกแต่งลูกใหญ่เลย
ต้นใหญ่มาก
หนูอย่าไปจับลูกใส่ไฟลูก
อยากปีนขึ้นไปบนนั้นได้ลาดกะปี้ แม่ค้าไม่คืออะไรลาดกะปี้
บันไดไง ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนลูกไปเดี๋ยวค่อยลงมาดู
เจอลาดกะปี้ด้วยก็ได้หนูปีนไปข้างบนได้นะ
ได้เหรอ <laughs>
เอ้ยแล้วพี่ไปดิ
ไป ไปเดี๋ยว ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน
ที่ไหนอ่ะ
โอ้มีเรือด้วยเหรอโอ
ไอ้เรือแกคุ้ณป้ามา เอาเรือไปด้วย
อ๋อเขามีจุดให้ถ่ายรูปหลายจุดเลยนี่ไงพี่โป่นในนี้มีมีเขาเรียกอะไร
แม่ค้ามันขยับได้ด้วย
เอาอย่าไปทำของเขาเดี๋ยวของเขาหักนะลูก โอ้อะ อ่ะ อยู่ไม่เฉยค่ะอยู่ไม่เฉยค่ะอ่ะ
แม่ได้
อย่าเหยียบลูกอย่าเหยียบลูก ให้นั่งเขาวางไว้ให้นั่งลูก
แม่
อ่าพี่โปรดพี่ปื้มนอนกันสบายเลยมา อ่า
ไอ้บ้าโคตรหนักเลย
หลับอยู่นี่เลยไหม
ไม่เอาครับ
คุณปื้มพูดจาไม่เพราะเหรอ
นอนในกรงอยู่
อ้าวหนูก็นอนอยู่เหรอคะ อ๋อ
นอนในกรงกาดนะครับด้วยปลาเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ใช่เรือหาปลา
พอจริงๆแล้วดอกอะไรนะแม่
หายปันปัน ปันปันนอนอยู่ตรงนี้ไหม
นะครับ
เอาไหม
นะครับนี่ดอกอะไร
ดอกบัวใบบัวลูก
ของปลอมไม่ไม่ดีเรื่องของจริง
อ่าไปเราไปหาอะไรกินกันค่อยๆเดินไปทีละชั้นลูกไป อ่ะ
ไม่ไม่ต้อง
เด็กๆเดินขึ้นห้ามเหยียบสีเหลือง
ไม่ต้องตัดด้วย ครับ
อ่ะไป
ไป คุณปื้มไปก่อนเลย
อ่าคุณโปรดไปห้ามเหยียบสีเหลือง อ่าคุณตาไป
นี่อยู่ขั้นนี้
ไม่วิ่งนะลูก อ่าเด็กๆอยากขึ้นบันไดเองอ่าไป
แยกแยกขั้นแยกขั้นแยก ปันอยู่ขั้นนี้
ไป
ไอ้ปันอยู่ปันอยู่ขั้นนี้เฮ้ยโอ้
อันนี้ศูนย์อาหาร ก็จะเป็นชั้นสามนะคะ โอเค ไปลุยโอ้โหของเล่นเพียบ ก็จะมีคิซูน่า
อุ้ย
โอ้มีเครื่องเล่น ไปเราไปหาอะไรกินก่อนลูก
เรียกอันนู้น
ไปหาอะไรกินก่อน
ไม่ เรียก
การเอาเด็กมาห้างสามคนสี่คนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เด็กๆมาลูก ไปเติมพลังกันก่อน
ไป แม่ครับแม่
อ่าเด็กๆไปเติมพลังกันก่อน
แม่ไปเติมพลังเสร็จ
ไป เร็ว
แม่ครับกินเสร็จแล้วเล่นนั้นได้ไหม
โหวันนี้มันต้องมาเร็วๆลูกวันนี้มันมืดแล้ว
โอ้ยอยากเข้าแล้ว
อ่ามีเด็กโยเย
ถ้ากินเสร็จเข้าไปเล่น
เดี๋ยวมาเติมพลังกันไปเติมพลังก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่น
ถ้าเติมพลังเสร็จแล้วมาเล่นเซรั่มไส้
โอเค อ่าอันนี้พี่โปรดเล่นไปแล้วใช่ไหมวันนั้นอ่ะ
ใช่แต่ว่าอยากเล่น
ป้า
ยังแรงเลย ขอบอกว่ารถคันนี้แรงมากมาก
ป้า ร้านไหนที่เราจะกินกันไปดูสิ
นู่นเหรอ
ปื้มปื้มระวังลูก
จำไม่ได้แล้วนู่นนั่นไงนั่นไงร้านนั้นโคตรอร่อยในปัตตภี
หรอ คุณปื้มคุณปื้มร้านไหนที่เราไปกินกันอะ จำได้ไหม เดินรอพี่โปรดรอแม่ด้วยดิปื้ม คุณปื้ม
แม่ครับน้องบัตรมานานแล้วเนี่ยมันคืออะไร
ประตูหนีไฟลูก ค่อยๆเดินลูกไป
ไฟ ไฟแบบนั้นเหรอ
ไฟดิไฟไหม้อ่ะไฟแบบไฟไหม้อ่ะลูกเออ
อ๋อไฟแบบ ลุก
ทุกที่เขาต้องมีประตูหนีไฟลูกเพราะว่าเดี๋ยวอันตรายไง ถ้าเกิดไฟไหม้มาเราจะได้มีทางออกไงลูก
ถ้าเกิดไม่มี แต่ถ้าเกิดไฟไหม้ไฟไหม้อยู่ตรงทางออกทำไงอ่ะ
เอาเขาก็มีประตูหลายประตูลูกอ่ะ วันนี้เด็กๆจะมา
แล้วถ้าเกิดไฟไฟ
วันนี้เด็กๆจะกินอะไร Chester Grill ใช่ไหม
พัฒการ
มันคือ Chester Grill
โอ้
โอเค อ่ะเดี๋ยวนะ เออ อ่ะเราก็คือจะกินที่นี่กันเนาะ
ลิเจ
โอเคไปเราเข้าไปดูที่นั่งกัน
ลิเจหนูว่าแม่หนูโตกว่าปะไก่
โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันค่ะ อ่า เดี๋ยวเราเริ่มกินกันเลยหิวกันยังเด็กๆหิวยัง หิวแล้วอ่าทานเลยค่ะหยิบเลย
เย้
โอเค
ค่ะ
อ่าเดี๋ยว
ก็จริงอ่ะ
อร่อยไหม คุณป่าอร่อยไหม ปันปันเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
อร่อย การพาเด็กมาห้างไม่ใช่เรื่องง่ายเลย อยากมาอีกไหมวันหลังอยากมาเที่ยวอีกไหม อยากมาเพราะฉะนั้นห้ามดื้อทุกคนโอเคไหม
แม่มันร้อนมากเลย
โอเค มันร้อนก็ต้องรอก่อนดิลูก
แม่คะอยากกินข้าวแล้วอะ
อ่าโอเค เดี๋ยวแบ่งข้าวให้นะคะโอเคแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราทานกันต่อเดี๋ยวแม่แบ่งข้าวให้ อ่าดูหมูอ้วนกินข้าว <laughs> หมดไหมคนโปรด
แม่ไปจากสองจานแน่นอน
สองจานแน่นอน
ไปจากนี่
ปันปันอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
คุณปาด คุณปาด คุณปาดครับ
ครับ
มากินข้าวลูก พี่ปื้มกินข้าวยังคะ ตักข้าวด้วยลูก
อันนี้เผ็ดไหมเนี่ย
นิดนิดนิดลูกหนูจิ้มน้ำเขือเทศก็ได้ลูก
หนูลองชิมนะ
อ่าหนูลองชิมลูก
นี่เผ็ดนะ
อ่าเด็กๆชอบกินไก่ทอด เอ่ออะไรนะไก่กรอบทอดน้ำปลาค่ะ
ชอบมากๆชอบมากๆเลยของจานเลย
ชอบมากๆเลยอ่าคุณปาดเร็ว
พี่เอาไก่
กินนี่ก่อน
เอาใจด้วย
ยอดไก่ราดมะเขือเทศ
เรื่องของคนนี้ด้วย
นี่ไงนี่ไง อืม โอเค เดี๋ยวเรามาถ่ายกันต่อนะคะขอเวลาเด็กๆทานข้าวแป๊บหนึ่ง เพอแป๊บเดียวข้าวหมดจานไปแล้ว
ใช่
รอแป๊บหนึ่งค่ะแม่สั่งใหม่แล้วรอแป๊บหนึ่ง ปันปันหมดจานยังลูก
ยังค่ะแม่หนูขอกินของแม่
รีบทานให้หมดนะคะ
แม่หนูขอกินของแม่คำหนึ่ง
รอแป๊บหนึ่งนะแม่ป้อนแม่ลองให้กิน ระหว่างนี้รอ รอข้าวก็กินเฟรนช์ฟรายกันไปก่อน โอเคไหม
โอ้เลอะเลอะเลอะ
อ้าวอันนี้มันไม่กินเฟรนช์ฟรายกินนมรอเหรอ
ไม่หนูอยาก ไอ้นี่มันนี่เลย
อ่ะ ตอนนี้ทุกอย่างเกือบหมดแล้ว เหลือแต่เฟรนช์ฟราย ใช่ไหมเราต้องกินให้หมดใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่ไหม ทำงานมาเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมก่อนจะได้ตังค์มาเหนื่อยไหม เล่นลิเกเหนื่อยไหม คุณบัตรเล่นลิเกเหนื่อยไหมคะ
ไม่บาดไม่เลย
เหนื่อยไหม
พี่ปอบกับปันปันก็ไม่เหนื่อย
อ่าไม่เหนื่อยงั้นเดี๋ยว
ใครบอกว่าพี่
งั้นเดี๋ยวไปเล่นลิเกกันทุกวันเลยถ้าไม่เหนื่อย
โอเคเหนื่อยแล้วครับแม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยไหมพี่โปรด
เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยโคตรเลย
เหนื่อยไหม
ไม่
เหนื่อยก็ต้องกินให้หมด
หนูไม่เหนื่อย
อ่างั้นเดี๋ยวไปเล่นลิเกทุกวันเลยนะ ไหวไหม
ป้าก้อยก็ต้องไปเล่นด้วย
ป้าก้อยทำงานป้าก้อยมีงานทำ คุณป่านมาช่วยกินก่อนเร็ว เร็วจะหมดแล้วจะได้ไปเที่ยวกันไปที่อื่นต่อ
รีบไหว
ถ้าช้าก็
ไม่ต้องไป
ไม่ต้องเล่นแล้ว
อีโมจิกินแล้ว
ถ้าใครอยากเล่นต้องรีบกินให้หมด
เออ แม่หนูกินอย่างนี้
อ่า เบื้องหลัง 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 หมดทุกสิ่งอย่าง โอเคทุกคนทำหน้าที่ได้ดีมาก ไป ทุกคน
หน้าที่หน้าที่
อิ่มไหม
หน้าที่ท้องแตก
อิ่มไหม ปันปันอิ่มไหมคะ
อิ่ม อิ่มค่ะ อิ่มแบบไม่ทานแล้วหนูกินแม็กซี่หมดแก้วไปแล้ว
แต่ว่า ที่แล้ว
อิ่มแบบ
อิ่มไหม คุณปาดอิ่มไหม
อิ่มแบบไม่รู้จะ
อิ่มแล้ว ไหน ดูท้อง
ถ้าเกิดถ้าเกิดหนูเป็นยักษ์แล้วก็หนูอิ่มได้
อ๋อโอเค
ห้าวันเลย
เราไปต่อกัน มา มา ไป bye bye ลุย
คลิปเหรอ
ไป
ฮะ
ไป
ไป
ตัวอ้วนเดินไม่ไหวแล้ว พี่โปรดจะไปไหนต่อ จะไปไหน
ไม่รู้
ฮะ
น่าจะห้องน้ำมั้ง
ตอนนี้คนเงียบหน่อยนะคะ
เงียบหน่อย
คนไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยจะมี
อ่าอันนี้เราก็เดินมาตรงห้องน้ำเด็ก เฮ้ยเขามีมุมห้องน้ำเด็กน้อยด้วยเหรอ ห้องน้ำเด็กน้อยน้อยอันนี้ก็เป็นของเด็กๆหมดเลยนี่เป็นฝั่งของเด็กผู้ชายบอย อันนี้เป็นฝั่งของ เด็กผู้หญิง girl
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มีห้องน้ำของ Family Room
เดี๋ยวหนูพาไปดูห้องตรงนี้นะคะ
อ่านี่หนู
มันจะเป็นแบบนะคะในห้องอะไรอะ
อ่านี่เป็นห้องห้องห้องให้นมเด็กไง ห้องให้นมน้องลูก ห้องเปลี่ยนแพมเพิร์สเด็กเล็ก มีห้องให้นม ห้องให้นมของคุณแม่ให้นมน้อง
นี่อยู่น้องนะครับ
ได
อยาก้นอนเลย เฮ้ยดูดิ
นอนไม่ได้ลูกโอ้ยของน้องลูกของเด็กเล็กนะ อ่า ไปไปไปเราออกไปกันไป เด็กๆเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
นี่นอน นะครับนี่เลยเกมด้วยไปเล่นเกมต่อได้ไหม
ได้ไปเล่นเกมแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าเราให้เล่นคิซูน่าไม่ได้เพราะว่าวันนี้เวลาน้อย ให้เล่นข้างนอกแป๊บเดียว เพราะมันจะค่ำแล้วลูกมันค่ำแล้วลูกเดี๋ยวเราเด็กๆเด็กๆเด็กๆฟังป้าก้อยก่อนฟังแม่มานี่
เล่นอันเดียวใช่ไหม
เด็กๆมาฟังแม่
เล่นอันเดียวใช่หรือ
ให้เล่นได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องไปโรงเรียนมันค่ำแล้วโอเคไหม อ่าโอเคถ้างั้นแยกย้ายไปเล่นได้
เล่นเยอะเล่น
อ่า อ่านี้เจอคู่แข่งแล้วอ่า อันนี้คุณป่านเล่นทุบตัวตุ่น อ่า ปันปันเล่นเลยคะเล่นยิงเหรอ อ๋อ คนโปรด คนโปรดกับคุณเพิ่มจะเล่นอะไรกัน ฮะอ่า อ้าว ไม่เล่น หนูจะเล่นอะไรลูก อืม หนูจะเล่นอะไรลูก ไม่รู้อ่ะนึกไม่ออกเลยอ้าว เล่นยิงกับบันปะนี่ก็ได้เนี่ยเล่นอันนี้ก็ได้ ทุบทุบตามสีมันนะลูกตามที่ช่องที่มันออก อ่าลองเล่นดูลูกเออนั่นแหละ ออกช่องไหนก็ตีช่องนั้น อ่าโอเค มาพร้อม อ่ะคุณป่านหมดแล้วเหรอลูก อ่า เยี่ยม อ่า อ้ายบ๊ายบาย เดี๋ยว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  คุณปื้ม อ๋อน้องช่วยน้องช่วย คุณปื้มตีดีดีดิ คุณป่าอย่ากวนพี่คุณป่าอย่ากวนพี่ คุณปาด เห็นไหมเห็นไหมตีผิดอ่ะ พี่โปเล่นกับปันปันเหรอ โอเค
ยังไม่ได้หยอด
เอาหยอดดิ
เออไม่รู้จะเล่นอะไรดี
ก็หยอดดิเล่นกับน้องกันน่ะ
ตีหน่อยดิ
อ่าช่วยน้องยิงหน่อย
ใส่คนเพื่อคุณเอาเลยหยอดดี
อ่าพี่โปลุย โอ้ย
มันตีหมดแหละ พี่บอยครับ ตอนนี้แถวแบบ
หมดยังเล่นให้หมดก่อน อ่ะ
น้อง น้อง น้อง
อ่ะเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วเดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปไหม อ่ามานี่แวะนั่งถ่ายรูปคนนี้กันแป๊บนึง อ่าโหเด็กๆ อ่าทีนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะเด็กๆวันนี้สนุกไหม
สนุก
อ่าแล้วก็ฝากติดตาม
ฝากติดตามช่องสามแสบ
ค่ะแล้วยังไงต่อ
ฝากกด ติดตามแชร์กด subscribe
อ่าไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
อ่าบ๊ายบาย
ฝาแฝดด้วยบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
ฝาแฝดกันด้วย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วกันจะตั้งช่องใหม่ชื่อสี่แสบ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
หิวน้ำอ่ะ